นี่เป็นแครอทจิ๋วที่แม่จ๋าได้มาเมื่อวานนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รวมหลายๆสีหลังจากปลูก หรือหว่านเมล็ดแมงลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาแนวเฮ็ดอีกนะคะ นั่นก็คือว่า เดี๋ยวแม่จ๋าจะย้ายสลัด 1 2 3 4 5 ห้ากอนี่แม่จ๋าจะย้ายออกจากตรงนี้เอาไปใส่กระถางปลูกนะคะ ซึ่งแม่จ๋าจะเอาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับปลูกแครอทเนาะแม่จ๋ามีแครอทจิ๋วนะคะ สองสามสีนี่แหละเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอามาปลูกตรงนี้แทนเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งแครอทจิ๋วของแม่จ๋านะคะ ซึ่งแครอทเนี่ยเป็นพืชที่เขาแบบว่ามักแดดนะคะ มักแดดจัดเลยแต่ว่ากะ มักดินร่วนปนทรายนะคะ แต่ว่าตรงนั้นบ่มีทรายดอก แต่ว่าแม่จ๋าคิดว่าดินเขาร่วนดีนะคะ เรากะ แม่จ๋าจะทดลองปลูกแครอทเบิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าดินบ่ดีเขาอาจจะบ่เป็นหัวให้ก็ได้เนาะ อันนี้เป็นแครอทจิ๋วนะคะ แล้วก็ตรงที่แม่จ๋าจะปลูกคือว่าเขาโดนแดดทั้งวันนะคะ กะมาเบิ่งว่าแครอทของเขาจะเป็นยังไงนะคะ แรกก่อนจะย้ายสลัดนะคะ แม่จ๋าจะ นี่เตรียมดินก่อนก็เอาดินที่อยู่ในสวนของเฮานี่แหละนะคะ เอามาใส่ลงไป ใส่ลงไปในกระถางนี่นะคะ แม่จ๋าเป็นคนที่ปลูกอหย่างแบบง่ายๆนะคะ บ่มักยากนะ นี่ เอาดินเก่าลงไปให้ครึ่งกระถางนู่นแหละ แล้วก็จังเอาดินใหม่มาลงแล้วก็เอาสลัดของเฮามาลงนะคะ โอเค หลังจากเตรียมดินแล้วเฮาก็จะมาเก็บสลัดของเฮานะคะ ถอนสลัดของเฮาไปปลูกเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นแม่จ๋าก็ต้องเฮ็ดอย่างระมัดระวัง <laughs> เป็นหยังคือต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าทากเขาจะมักมาซ่อนอยู่ใต้ใบ แล้วแม่จ๋าย้าน นั่นละปัญหาของมัน <laughs> อยู่ตรงนั้น โอ้รากลงลึกมาก โอเค เดี๋ยวแม่จ๋าหาแนวมาตักก่อน มาแล้วสลัดของเรา กอใหญ่มากๆค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นแม่จ๋าจะต้อง เนี่ยแม่จ๋าเตรียมดินแล้วนะคะเนี่ยเตรียมดินปลูกแล้ว คือแม่จ๋าจะต้องตัดใบออกนะคะ ซึ่งเขางามไวมากๆค่ะ พี่น้องจ๋าเหลือเชื่อมากๆ แล้วก็รากเขาลงลึกมากๆเนาะ เนี่ยแม่จ๋าจะตัดออก เดี๋ยวเอาไปทำ สลัดผักป๊าป๊าชอบกิน ถ้าแม่จ๋ากินกะแม่จ๋าต้องเอาไปลวกนะคะ แม่จ๋าช่วงนี้นะคะแต่อย่างที่บอกเนี่ย ชอบปลูกแต่ไม่ค่อยชอบกิน กินได้แต่ว่าต้องลวกนะคะ ผักทุกอย่างแม่จ๋ากินสด คือ กินสดแทบจะบ่ได้ท้องอืดนะคะ เนี่ยแม่จ๋าก็เลยต้องลวกผักทุกอย่างก่อนที่จะกินนะคะ นี่ นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะตัดออกก่อน ตัดออกแล้วแม่จ๋าก็ต้องมาขี้เบิ่งนะคะ ว่ามีตัวทากตัวหยังอยู่บ่นะคะ ก่อนที่จะเอาไปลงกระถางปลูกค่ะ ปลูกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปลูกต้นต่อไปค่ะ มาเบิ่งต้นนี้นะคะ อันนี้เขาขึ้นกอแล้วนะคะนี่ เนี่ย ขึ้นก้านแล้ว เหมือนว่าเขาจะดอกนะคะ เพราะฉะนั้นต้นนี้แม่จ๋าจะบ่ปลูกเนาะ เนื่องจากว่าเขาจะบ่ได้เก็บดอกเก็บหยังเขาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่เขาก็จะบ่ปลูกค่ะสำหรับสลัดต้นนี้นะคะ ตอนแรกแม่จ๋าว่าจะปลูกแครอทหลังจากเคลียร์สลัดออกแล้วเนาะ
Mama.
ก็คือแบบว่าบ่ปลูกดอก <laughs> แม่จ๋าเปลี่ยนใจแม่จ๋าจะปลูกโหระพาดีกว่านะคะ เพราะว่าโหระพาเอาไว้ในกระถางเขาแบบว่า เนี่ย เขาเหมือนจะเน่านะคะ ตายหลายต้นแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาโหระพาไปปลูกดีกว่านะคะ แต่ว่าก็จั่งไหนดี เพราะว่าบ้านผักตรงนั้นคือปิดฝาบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังปลูกไป มาอัปเดตต่อค่ะพี่น้อง ก็คือว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ แม่จ๋าปลูกต่อบ่ได้ แต่ว่าสรุปแล้วแม่จ๋าก็เลยเอาแครอทมาลงใส่กระถางไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวรอมื้อที่มีแดด เดี๋ยวจั่งหาหม่องปลูกใหม่เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ปลูกบ่ทันค่ะ แล้วอันนี้เป็นผักแคล แล้วก็กวางตุ้งที่แม่จ๋ารื้อออกจากแปลง แล้วก็หว่านแมงลักเนาะ ซึ่งเนี่ยเขาโดนฝนเขาก็สดชื่นค่ะ บ่เหี่ยว แต่ว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองหาหม่องปลูกเบิ่งนะคะ ลิโตนเขาค่ะ แล้วก็ผักสลัดต่างๆนะคะ นี่ที่แม่จ๋าปลูกลงในกระถาง ย้ายออกมาจากตรงโน้นนะคะ ก็ได้สี่กระถางนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีแดดนะคะ เฮ็ดให้ผักสลัดของเฮาบ่เหี่ยวนะคะ ฝนตกเขาก็จะได้แบบว่ามีเวลาฟื้นโตเร็วค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวลองหาหม่องปลูกแครอทนะคะ แครอทจิ๋ว เดี๋ยวรอมื้อที่มีแดดก่อนค่ะ สำหรับตรงนี้ที่เอาสลัดออกแม่จ๋าปลูกโหระพาไปแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าอาทิตย์นี้เห็นว่าอากาศจะลงนะคะ น่าจะอยู่ที่ 8 7 6 นะคะ อยู่ที่ 6 หรือ 7 องศาประมาณนี้เนาะ ซึ่งบ่แน่ใจว่าโหระพาของเฮาจะรอดบ่นะคะ แต่ว่าผักอย่างอื่นบ่ห่วงเนาะ เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเฮาปิดฝากล่องไว้ เขาก็จะบ่มีปัญหาดอก แต่ว่าคือว่าต้นผักชีของเฮาอะ เขาสูงกว่ากล่องนะคะ ถ้าปิดคือจะเฮ็ดให้ดอกเขาหักเนาะ แม่จ๋าก็เลยหาไม้มาค้ำไว้นะคะนี่ บ่ให้ฝากล่องเขาปิดลงเนาะ เพราะว่าแม่จ๋าอยากเก็บดอกผักชีไว้ถ้าเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ปีหน้านะคะ ฝนตกก็เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็ต้องแบบว่านี่เลย เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งคร่าวๆก็มีอีกหลายอย่างหลายแนวที่จะต้องเฮ็ดนะคะ ตรงนี้มีเมล็ดพันธุ์ที่แม่จ๋าปลูกไว้กำลังเกิดค่ะพี่น้อง ซึ่งอาทิตย์เนี่ยต่อไปนี้อากาศจะลงอยู่ที่ 6 หรือ 7 องศานะคะ ซึ่งหนาวมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเมล็ดผักไทยที่แม่จ๋าปลูกไว้เนาะ ซึ่งเขากำลังงอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งมื้อหลังเนาะว่าอิหยังเป็นอิหยังแหน่ตรงนี้ที่กำลังงอกเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บใส่บ้านผักแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน เนื่องจากว่าอากาศช่วงนี้คือจะหนาวมากๆ แล้วผักไทยของเฮาคือแบบว่า ถ้าอากาศต่ำกว่า 8 องศาคือเขาบ่รอดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บใส่บ้านผักตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาก่อนนะคะ ช่วงนี้ ให้เขาได้ร้อนอบอ้าวอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าต้องย้ายแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นผักไทยที่แม่จ๋าทดลองปลูกเป็นครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้ฟังว่าแม่จ๋าปลูกอิหยังไว้แหน่ เพาะอิหยังไว้แหน่เนาะ เป็นปีแรกที่แม่จ๋าทดลองปลูกพืชผักแบบใหม่ๆของไทยเฮาเนาะ แต่ว่าก็พยายามปลูกแบบที่แบบว่าบ่ได้ทะนุถนอมอิหยังของเขามากนะคะ คือพยายามปลูกแบบว่าให้ใกล้เคียงธรรมชาติ แล้วก็สภาพอากาศอิหยังอยู่นี่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนน่ะแม่จ๋าบ่ฮู้เนาะ แม่จ๋าก็แบบว่าประคบประหงม เพาะเมล็ดเพาะอิหยังเขาไว้ในบ้านเนาะ แล้วก็ถึงเขารอด เฮาออกข้างนอก อากาศข้างนอกก็คือเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ มันก็เฮ็ดให้พืชผักของเฮาบ่รอดอยู่ดีนะคะ ดังนั้นคือแม่จ๋าพยายามจะปลูกจะเพาะอิหยังต่างๆที่เป็นของไทยอะ คือเฮ็ดอยู่ข้างนอกไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เขาได้อยู่ข้างนอก อากาศที่แบบว่าใกล้เคียงกับอากาศที่เป็นธรรมชาติที่เป็นอิหยังข้างนอกให้มากที่สุด อิหยังประมาณนั้นเนาะ จะเฮ็ดให้พืชผักของเฮาคือบ่เสี่ยงที่จะช็อกนะคะ หรือน็อกตายอิหยังประมาณนั้นเนาะ เวลาอากาศเปลี่ยนฉับพลันเนาะ แล้วก็คืออย่างที่บอกแหละ เป็นช่วงที่เปลี่ยนฤดูนะคะ เฮ็ดให้ช่วงเนี้ยฝนตก แล้วก็ร้อน แล้วก็หนาว อิหยังแบบว่าเฉียบพลันมากๆ ดังนั้น พืชผักของเฮาก็คือจะน็อกนะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะย้าย อันนี้คือมะเขือเทศ ถ้าอากาศต่ำกว่า 8 องศาก็รอดยากเนาะ แล้วคือไม่ใช่วันเดียว น่าจะต่อเนื่องไปเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็พริก ดังนั้นคืออันเนี้ยแม่จ๋าคือรอปลูกนะคะ แต่ว่าก็คือแดดแล้วก็ฝนแม่จ๋าปลูกบ่ทัน ดังนั้นแม่จ๋าก็พยายามบ่เอาเขาเข้าบ้านนะคะ เอาไว้ข้างนอกให้เขาใกล้เคียงนะคะ แต่เหมือนว่าฝนตกหนักแล้วก็เย็นจัดเกินไป แม่จ๋าจะต้องเอาเขาเข้ามาไว้ในบ้านผักแบบนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าจะบ่เอาเข้าไปในบ้านเฮา เพราะว่าในบ้านเฮาก็ค่อนข้างจะร้อน เพราะว่าแม่จ๋าก็ยังก่อไฟฝิงอยู่ในบ้านในมื้อที่อากาศหนาวๆนะคะ นั่นล่ะ เราก็เนี่ยให้เขาได้รับบรรยากาศภายนอกจะดีกว่านะคะ อันนี้ก็บ่แม่นหลักการอิหยังดอกนะคะ คือแบบว่าเป็นสิ่งที่แม่จ๋าเรียนรู้ในทุกๆปีนะคะ นิสัยใจคอของสิ่งที่เฮาปลูก แล้วก็สภาพอากาศแวดล้อมอิหยังต่างๆเนาะ ซึ่งพยากรณ์อากาศก็คือบ่แน่นอน ดังนั้นเฮาก็ต้องรู้จักสังเกตเอาเนาะ แล้วก็สภาพของแต่ละพื้นที่ แต่ละเมือง แต่ละประเทศก็คือบ่คือกันค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่แม่จ๋าเรียนรู้ ลองผิดลองถูก แล้วก็แม่จ๋าก็เอามาแบ่งปัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่ทุกปีค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าจะเฮ็ดเหมือนเดิมซ้ำๆทุกๆปีนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศแต่ละปีไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้เอาค่ะ และสำหรับตรงนี้จะเป็นพริกที่เผ็ดนะคะ เป็นพริกของเมืองไทยบ้านเราเนาะ แม่จ๋าทดลองเอามาใส่ ปลูกลงในดินในแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่วงที่แม่จ๋าปลูกอ่ะ อันนี้แม่จ๋าปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ เขาบ่เหี่ยวบ่หยัง ซึ่งคิดว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็แต่ว่าช่วงเนี้ยคืออากาศต่ำกว่า 8 องศา ดังนั้นพริกของเฮาจะบ่รอดเนาะ เพราะว่าความหนาวเย็นเขาจะกินไปประมาณสัก 2 อาทิตย์เนาะ แล้วแม่จ๋าก็ต้องหาอิหยังมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันบ่ให้พริกของเฮาหนาวนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าเขาจะรอดหรือจะร่วงนะคะ จั่งใดก็คอยลุ้นกันอีกเทื่อนึงค่ะ
สำหรับผักคะน้าใบหยิกที่อยู่ในกระถางตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วนะคะเนี่ย ต้นเขาแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาออกจากกระถางแล้วเอาไปลงดินปลูกอยู่ข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งเนาะ นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ไม้ดอกของเฮาก็คือร่วงโรยหมดแล้ว ดังนั้นแม่จ๋าก็กะว่าจะเอาผักคะน้าใบหยิกของเฮามาปลูกเสริมตรงนี้นะคะ เขาจะได้มีสีสันนะคะ แล้วก็มาเบิ่งนะคะนี่ แต่ว่าตรงนี้ก็คือต้องบำรุง ต้องให้เขาฟื้นโตอยู่ในกระถางไปก่อนเนาะ แล้วก็เลือกเบิ่งต้นไหนที่ใหญ่ ต้นไหนที่ฟื้นโตได้เร็วนะคะ แม่จ๋าก็จะเอาลงไปใส่ดินปลูกนะคะ ปลูกลงในสวนเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาค่อนข้างจะปลูกง่ายนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าแม่จ๋าปลูกหลายรุ่นมากๆ อันไหนที่รอดก็ปลูก อันไหนบ่รอดก็คือเอาออกแล้วก็เอามาปลูกลงใหม่เนาะ เพราะว่าต้นกล้าของเฮาแบบว่าเยอะมากๆค่ะ นี่นะคะ นี่ ปลูกใหม่ปลูกเก่านะคะ หลายรุ่นมากๆเนาะ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ มาเบิ่งผักโขมของเฮานะคะ ที่แม่จ๋าปลูกไปเมื่อหลายมื้อที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ใบของเขาก็แบบว่า อันนี้เป็นรอยเก่า รอยแผลเก่าที่โตทากมากินนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าตรงนี้บ่มีทากมารบกวนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบ่มีรอยไหม้ของเขา ถ้าโตทากมา เฮาจะฮู้ได้จั่งใด คือเขาจะทิ้งเมือกไว้ค่ะ เขาจะทิ้งเมือกไว้แล้วเฮาจะฮู้ว่าโตทากมากินเขานะคะ ซึ่งฝนตกชุกแบบนี้น่ะ โตทากมักนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้บ่มีนะคะ แม่จ๋ามาเลาะเบิ่งแล้วเนาะ บ่มีโตทากมานะคะ แต่ว่าก็บ่แน่ดอก ก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงนะคะ ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ
ก็ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ แม่จ๋ากะขอให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน มีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ